เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะฮะลูกค้านะ เป็นรุ่น KEEWAY Superlight สองร้อย นะฮะลูกค้านะ โอ้โห คือทรงโคตรเท่นะลูกค้า ทรง chopper มาแบบว่าโคตรเฟี้ยวนะฮะ แล้วดูชุดสีนะฮะ เป็นสีดำด้านสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ผมนึกว่าสีสีดำ super black เลยนะเนี่ย สีดำมากๆเลยนะฮะ นะอ่าเครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี นะฮะ มาเป็นระบบคาบู มีระบบสตาร์ทเท้าและสตาร์ทมือมาให้นะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมนะ รถเท่มากนะครับ ทรงนี้นะลูกค้า เลขไมล์แค่หลักพันโลนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ล้อเป็นล้อแม็กตันๆแบบนี้เลยนะลูกค้า นะ สวยๆนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบนะฮะ ที่วางพักเท้าตรงเกียร์นะฮะ เป็นไง โหทรงเท่ขับขี่เท่มากนะฮะ มีกระจกแต่งแล้วก็ที่จับโทรศัพท์มาให้นะฮะ อ่ามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะ เลขไมล์อยู่เพียง หกพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นครับลูกค้า โอ้รถโคตรเฟี้ยวนะครับผมทรง chopper เลย ใครชอบนี่รีบมาจัดเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้นานๆที่เข้ามานะลูกค้า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยว่าเป็นแบบไหนเนี่ย ท่อไม่ได้ดังนะลูกค้า อ่า สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ ขี่เน้นทรงครับเจ้าคันนี้นะ ระบบไฟก็ ติดปกตินะฮะ สวยๆเลยนะเจ้าคันนี้ แต่ดังนะฮะ อ่า ไฟ คือติดครบครับลูกค้า พร้อมขับขี่เลยไม่ต้องห่วงนะฮะ เจ้าคันนี้ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงครับลูกค้า เอาไปเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ราคาอย่างดีนะฮะ ไม่ถึง สามหมื่น บาท แล้วมีมาแค่คันเดียวนะฮะ เจ้าคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะ หากใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ